สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ตอนนี้ผมอยู่ที่ Centralworld ครับ EP นี้จะพาทุกคนมาเที่ยวงาน Thailand Toy Expo 2024 ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในงาน Thailand Toy Expo กันครับ สำหรับงาน Thailand Toy Expo ในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นครั้งที่ 12 ครับผมจัดขึ้นในวันที่ 4-7 เมษายนนะครับผมที่ Centralworld ก็จัดที่นี่เป็นประจำทุกๆปีนะครับผมที่มีงาน Thailand Toy Expo นะครับ ปีนี้ก็กลับมาจัดที่นี่อีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูกันรอบๆงานนะครับคร่าวๆว่าในงานในปีนี้มีอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมนี่ด้านนี้จะเป็นทางโซนของ Underverse นะครับ Underverse ก็จะมีเป็นแบบงาน figure นะเป็น figure ขนาดสเกล ประมาณ 12 นิ้วเนาะนี่อย่างนี้เลยครับ ให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับผมผลงานของ Underverse เขาถ้าใครสนใจเพิ่มเติมก็ไปติดตามกันได้ตาม Instagram Twitter หรือ Facebook เว็บไซต์อะไรตามนี้กันได้นะครับ ของ Underverse นี่ผมก็เห็นมาอยู่ทุกปีเหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วก็จำได้ว่ามีมาโชว์เช่นกันนะครับผมผลงานของเขาต่างๆ ตามนี้คือเยอะมากๆเลยครับ งานดีไซน์จะเป็นแนวๆนี้นะครับ เป็น figure ขนาดประมาณ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นชุดผ้า ดีไซน์ต่างๆ โอ้โห แบบว่า หลากหลายมากๆมีเป็นธีมเป็นแนวเหมือนแบบ เนี่ยเหมือนชุดไปรบหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุดจะออกแนวมีความเป็นแฟนตาซีนะ character ผู้หญิง ต่างๆ นี่เหมือนเป็นแบบชุดอวกาศก็มีนะครับ แบบนี้ครับผมก็จะมีราคาบอกไว้นะครับ อันนี้ 8,300 บาทครับผมถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับผมเผื่ออยากจะ ซื้อนะครับ ผลงานชิ้นไหน นี่ก็ ทาง Underverse นะครับ โอเคเราไปดูกันต่อนะครับ คืองานมีเยอะมาก มีให้ดูแบบเยอะมากครับ ผลงานที่เป็นพวกอาร์ตทอยต่างๆ ที่ศิลปินนะครับ ทั้งไทยและต่างชาตินี่ก็ นำมาจัดแสดงกันนะครับ แล้วก็สามารถที่ เราจะซื้อได้ด้วยนะครับ สั่งซื้อ สนใจตัวไหนก็คือติดต่อสอบถามกับทาง ศิลปินนะครับผมที่ นำงานนั้นๆนะครับ มาจัดแสดง นี่ให้เราได้ดูกันนะครับ ก็ แต่ละปีก็จะมีผลงานใหม่ๆนะออกมา แบบ แปลกใหม่แปลกตา แฟนๆชาวอาร์ตทอยนะครับที่เล่นที่สะสมกันแถบนี้ครับผมนี่ก็จะมีเป็นชื่อผลงานแล้วก็มีราคาบอกอยู่ครับว่า คือชื่อชิ้นงานว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ บางอย่างก็จะมีเป็นแบบจาก character ที่เรารู้จักกันนะครับ อย่างเช่น Little Prince นะครับ เจ้าชายน้อยแบบนี้ก็ มีมาทำเป็นแนวอาร์ตทอยด้วยนะครับ ต่างๆเนี่ยแมวกวักอะไรอย่างนี้นะครับผม พวก character ที่มีความเป็น iconic หรือว่าจะเป็น character ที่ศิลปินก็ คิดขึ้นเองนะครับ นี่น่ารักมากเลยครับ โอ้โห เป็นแบบนี้นะครับ ก็มี หลากหลายนะครับ มีแบบเป็นกล่องสุ่มอย่างนี้นะครับ ผมเป็นแนวนี้ นี่ ก็จะมีรูปภาพให้ดูนะครับ ว่าในซีรีส์นี้มีกี่แบบนะครับ ก็จะมีราคาบอก แต่ละกล่องหรือว่ายกบล็อกแบบนี้นะครับ เลือกซื้อกันได้เลย อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแนว Kamen Rider นะ แล้วก็ทำเป็นแบบอาร์ตทอยให้เป็นแนวอย่างนี้นะครับ เหมือนเป็นหมีเป็นแมวอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นเป็นน้องเม่นนะ น้องเม่นทุเรียน มีงานที่ collab กับมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบประจนภัยในเมืองต้องห้ามในไต้หวันนะ ชื่อซีรีส์ของเขาเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็น figure แบบนี้นะครับ ก็เป็นพวกงานอาร์ตทอยต่างๆของ ศิลปินนั้นๆนะครับ ที่นำมาโชว์กัน น่ารักดีนะครับ แล้วก็มีแบบ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ แต่ละคนกันไปอย่างนี้ครับผม อันนี้จะมีเป็นหมวกกันน็อกด้วยนะ ผมเห็นรูป ที่เขาโชว์อยู่ตรงนี้เป็นแบบใช่กันดั้มไหมครับ ทำหมวกกันน็อกเป็นลายหุ่นกันดั้มเนาะใช่ไหมประมาณนี้เนาะเดาๆเอานะผมก็ไม่แน่ใจไม่ใช่แฟนหุ่นยนต์ไม่ใช่แฟนกันดั้มด้วย แต่ก็ มีเห็นตรงนี้มีนอกจากแบบ figure งานอาร์ตทอยต่างๆ แล้วก็มีเป็น ผลงานแบบ หมวกกันน็อกอย่างนี้นะครับ ของใช้ นี่ นำมาโชว์แล้วก็ น่าจะขายด้วยเนาะใครสนใจก็คือ ติดต่อสอบถามกันได้แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเป็นบางบูธนะครับที่ ศิลปินนะครับ เจ้าของผลงานก็คือมาประจำอยู่ที่บูธด้วยมาอันนี้มาแบบวาดรูปเนาะวาดรูปแจกให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานของเขานะครับ นี่ก็คือ ต่อแถวกันเพื่อจะ รับผลงาน จากศิลปินคนนั้นๆนะครับ ในบูธต่างๆ ก็จะมีแบบนี้อยู่ในแต่ละบูธด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ แต่ละบูธก็บางบูธก็จะมีศิลปินมาพบปะแฟนๆนะครับ มาแจกลายเซ็นหรือแจกของที่ระลึกเฉพาะงานนั้นๆกันไปด้วยนะครับ แบบนี้อันนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผม ก็จะมี ตู้โชว์เคสนะครับ โชว์ผลงานจากศิลปินอีกเยอะเลยนะครับโอ้โหคนเยอะมากครับวันนี้ ก็จะมีผลงานที่ศิลปินนะครับนำมาจัดโชว์กันแบบ เยอะแยะมากมายหลากหลายจริงๆครับ อาจจะไม่ได้พาดูกันแบบ ครบทุกตู้เนาะเพราะว่าเยอะจริงๆให้ดูกัน คร่าวๆประมาณนี้เนาะส่องๆประมาณนี้ครับผมนี่ ก็จะเห็นความโดดเด่นของสีนะครับของงานอาร์ตทอยต่างๆ แบบนี้ครับผม ให้มาดูด้านหน้าของฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นมังกรแบบ โอ้สีรุ้งสวยมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นอื่นๆนะครับผม มีเป็นแบบสติกเกอร์ก็มีนะ หรือเป็นแบบเป็นการ์ดเป็นพวงกุญแจอย่างนี้ครับ นอกจากตัว figure นะที่เป็น art toy ก็มี ของสะสมอื่นๆเช่นสติกเกอร์อะไรแบบนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีเป็นงานปั้นนะครับที่ อาจจะแนวแบบว่าล้อเลียนหรือ parody อะไรคนดังนิดนึงนะครับ ตามนี้ครับผมนี่ก็จะมีชื่อสินค้าอยู่นะครับ แล้วก็ จะมี QR code นะเผื่อใครไปติดตามเพิ่มเติมกันได้ เดี๋ยวบางงานก็คือโซเอาแล้วนะครับ ขายหมดแล้วนะ แต่ว่านี่นำมาโชว์ให้ดูกันตรงนี้นะครับ ก็ลองไปติดตามเพิ่มเติมกันได้นะครับเผื่อใครที่สนใจงานอาร์ตทอย ในแต่ละแนวกันไปนะ แต่ละแบบกันไปนี่ครับผมก็ถ่ายมาให้ดูกันรวมๆนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ นี่อย่างอันนี้ก็เป็น character แบบมาริโอเนาะมาริโอแล้วก็มา adapt เป็นในชุดต่างๆหรือเป็นแมวกวักอย่างนี้นะครับ กาฟิลก็มีนี่ครับ มีเป็นหมอนก็มีนะครับแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบ figure งานปั้นอีกหลายๆตัวหลายๆเวอร์ชันเลยของค่ายนี้นะครับ fools paradise แบบตัวเล็กก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มาเจอ showcase ของน้องต้าจาก zhila studio นะครับผมนี่ก็จะมี เป็นแบบ น้องแมวนะน้องแมวของน้องต้าที่เลี้ยงไว้เนี่ยนำมา collab กับ character จากก็อดซิลล่านะครับต่างๆเลยเนี่ยมีเป็นน้อง zhila นะก็อดซิลล่า แล้วก็มีเป็นคิงกิโดราแบบนี้ครับน้องแมวสามหัวเลยสวยมากของจริงสวยมาก นะครับผมนี่ แล้วก็ตัวล่าสุดเลยชิโมนะครับ จาก Godzilla X Kong ครับผม นี่แล้วก็มีน้องแมวที่เป็นมอสตราครับแบบนี้ ราคาตามนี้นะครับผมใครสนใจก็ สั่งซื้อกันได้นะครับ พื้นที่จัดงานก็ไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะครับผมก็ยังมี ในโซนอื่นๆต่อมาด้วยนะครับก็จะมีเป็นแบบ ร้านขาย ของเล่นของสะสมอาร์ตทอยต่างๆครับผมก็คือมา จัดอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นของเล่นต่างๆให้ดูกันคร่าวๆนะนี่เป็นงานของดิสนีย์นะครับ แล้วก็จะมี figure ต่างๆ โอ้นี่ฟลาวเดอร์เซบาสเตียนสกัตเติลจาก The Little Mermaid ครับ แล้วก็อื่นๆนะครับของดิสนีย์ เยอะเลยนะครับเป็น figure ตั้งโชว์ของสะสม นี่งานปั้นต่างๆงานเรซินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆร้านนะครับมีเป็นแบบประเภทแนวบอร์ดเกมก็มีเนาะ บอร์ดเกมต่างๆอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีเป็น บูธของค่ายต่างๆนะครับก็นำ งานอาร์ตทอยกล่องสุ่มนะครับมา จัดแสดงกันตรงนี้ครับผมแล้วก็เลือกซื้อกันได้นะครับในซีรีส์ต่างๆที่เขานำมาจัดโชว์แบบนี้นี่บางอันก็หมดแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นบูธของร้าน toylaxy นะครับ นี่เป็นภาพ วาดต่างๆแล้วก็จะมีสินค้าต่างๆอย่างเช่น เป็นพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจเป็นหัว แบบนี้เป็นอะไรบ้างนะเป็นพระศิวะเป็นทศกัณฐ์อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ มีหมวกก็มีครับผม หมวกอีกแบบหนึ่งนะครับ มีแก้ว พวงกุญแจนะครับ นี่ก็เป็นสินค้าต่างๆของ จากร้าน toylaxy ครับ นี่ก็จะมีงานเป็น figure นะครับจากแอนิเมชันของคนไทยนะครับ เรื่องนักรบมนตรานี่มีให้ดูใน Netflix แล้วนะครับ ก็เป็น figure 2ตัวนี้เลยนำสินค้าจริงมา โชว์กันในงานนี้ด้วยนะครับ เป็นข้อมูลตามนี้นะครับผมใครสนใจก็ ติดต่อกันได้นะครับ ตามนี้เผื่อสนใจอยากสั่งซื้อสั่งจองนะครับ ในงานนี้นำของจริงมาโชว์ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนเวทีกลางนะครับ
ส่วนการ์ดใบเนี้
ในแต่ละช่วงก็จะมี
ยก็คือ
การพูดคุยกับ
ราคา 35,000 บาท
ศิลปินเจ้าของผลงานต่างๆนะครับ
35,000 บาท
ใช่
ผม
อยู่ในกล่องซึ่ง
ใช่ซึ่งเราแจกกันฟรีๆเลยเมื่อวาน
เมื่อวานคุณแจกฟรี 100 แพ็ค
ใช่ครับ
ถ้าไม่
ยังมีกันต่ออีกโซนนี้ด้วยนะครับโหแบบเยอะมากจริงๆนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ตามแต่ละ showcase นะครับก็จะมีให้ติดตามศิลปินนั้นๆกันได้นะครับในช่องทางต่างๆเช่น Instagram Facebook อะไรแบบนี้นะครับผมนี่ก็มาดู ผลงานที่เขาโชว์กันของจริงในตู้นี้นะครับ ผมก็เดินต่อมาทางโซนนี้นะครับ บางงานที่เห็นนี้ยังเป็นแบบงาน prototype อยู่เลยเนาะงานต้นแบบนะครับนี่ก็ยังมีไม่ได้ลงสีเนาะแต่เขาก็นำผลงานมา ให้โชว์กันนะครับงานต้นแบบแบบนี้ครับผม อันนี้น่ารักมากเลยครับ เป็นแบบ น้องจิ้งจอกเก้าหางอย่างนี้นะครับสีต่างๆน่ารักมาก อ๋อนี่เป็นธีมแบบ กุหลาบนะครับสีชมพูวาเลนไทน์เลยนะฟรุ้งฟริ้ง ซีรีส์นี้เป็นแบบของ Thailand Edition ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของร้าน 52toys นะครับ ก็มาจัดในงานนี้ด้วยครับ คนเยอะมากเลย ก็จะมีเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับนำมา จัดแสดงแล้วก็ขายอยู่ในนี้ด้วยครับผม คนก็มารุมเลือกซื้อกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ พื้นที่จัดงานยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาที่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้น 2 นะครับผมนี่ ตรงนี้ก็ยังมีโซนจัดแสดงงานอาร์ตทอยอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ก็จะเป็นงานจากของค่ายต่างๆนะครับ ก็ นำมาจัดโชว์กันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เพิ่มเติมกันอีกครับ ก็จะมีเป็นกล่องสุ่มซีรีส์ต่างๆนะครับผมขายอยู่ตรงโซนนี้ด้วยครับ เยอะมากๆ งานไม่ได้มีแต่โซนด้านในนะครับ ยังมีโซนด้านนอกอีกครับผม ตรงเต็นท์ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน จะบอกว่าเข้ามาในนี้แล้วคือ ละลานตามากๆปีนี้แต่งสวยนะครับ นี่มีไฟแบบว่าส่องขึ้นไปด้านบนด้วยเป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็คือ showcase ผลงานอาร์ตทอยของศิลปินต่างๆ เยอะมากโอ้โหแบบสุดตรงนู้นเลยนะครับ คือต้องพูดตามตรงเลยว่า คงจะไม่สามารถถ่ายให้ได้ดูกันหมด ทุกตู้ทุกชิ้นงานทุกศิลปินในคลิปนี้คลิปเดียวจริงๆนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าถ่ายกันแบบ คร่าวๆแล้วกันเนาะให้ดูกันผ่านๆตานะครับ ใครเห็นก็ปีหน้านะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็อย่าลืมแวะมากันได้นะครับที่ Centralworld นะครับผมเขาก็จะจัดอยู่ทุกๆปีเลยนะครับสำหรับ Thailand Toy Expo แบบนี้นะครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองจริงๆเนี่ยแล้วเราจะเห็น ผลงานอาร์ตทอยนะครับของศิลปินต่างๆ หรือว่างานอาร์ตต่างๆนะครับ เยอะมากๆ เราก็จะเห็นว่างานอาร์ตทอยของศิลปินบางคนเนี่ยเขามีแบบผสมผสานความเป็นไทยอยู่ด้วยนะ ก็คือจะบอกว่างานนั้นๆเนี่ยเขาทำมาเพื่อขายในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ในประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่มีขายที่อื่นนะสำหรับบางงานนะครับ ก็คือใครที่สนใจเนี่ยต้องมาในงานนี้เท่านั้นต้องมาแบบมาเลือกซื้อด้วยตัวเองจริง ๆ นะครับ เพราะว่าบางงานคือเขาไม่ขายที่อื่นนะเขาขายในงานนี้งานเดียวในประเทศไทยในช่วงที่จัดงานช่วงนี้เท่านั้นเลยนะครับ ผมมีจำนวนจำกัดด้วยแบบนี้ครับ นี่ใครที่สนใจนะ ปีหน้านะห้ามพลาดเลยครับผม สำหรับงาน Thailand Toy Expo ครั้งที่ 12 ก็ขอพาชมกันคร่าวๆประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ